ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ วันนี้เรามีคำสาปปราสาทตาควาย ซึ่งเป็นตำนานมาช้านาน อยากจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังไปด้วยกันเลยค่ะ ณ ดินแดนแห่งหนึ่งในตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีปราสาทโบราณที่ถูกเรียกว่าปราสาทตาควาย สถานที่แห่งนี้มีตำนานและความลึกลับที่ถูกกล่าวขานสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน บรรดาผู้คนต่างกล่าวขานถึงคำสาปและสิ่งต้องห้ามที่ถูกปกคลุมปราสาทตาควายนี้ไว้ ปราสาทตาควายถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน โดยมีตำนานเล่าว่าผู้สร้างปราสาทนี้เป็นเจ้าชายหนุ่มที่มีความทะเยอทะยานสูง เขาพยายามสร้างปราสาทที่มีความงดงามและยิ่งใหญ่เกินกว่าปราสาทใดๆในอาณาจักรละแวกนี้จะเทียบเทียนได้ เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่เจ้าหญิงที่เขาหลงรัก แต่ในระหว่างการก่อสร้าง เจ้าชายได้บังเอิญทำลายสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของชนพื้นเมือง ทำให้ถูกคำสาปไว้ว่าปราสาทนี้จะไม่มีวันสร้างเสร็จสมบูรณ์ หากเจ้าชายไม่ละความทะเยอทะยานของตน เจ้าชายก็ทราบเช่นนั้น แต่เจ้าชายก็ไม่ยอมแพ้ และพยายามต่อสู้กับคำสาป แต่ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมได้ หลังจากเจ้าชายเสียชีวิต ปราสาทตาควายกลายเป็นสถานที่ร้าง แต่มีเรื่องราวเล่าขานกันถึงความลึกลับที่ยังคงอยู่ในปราสาทนี้ มีผู้คนที่เคยเข้าไปในปราสาท มักจะเจอเหตุการณ์ประหลาด เช่น เสียงกระซิบที่ไม่มีที่มา หรือภาพเงาลางๆของเจ้าชายที่ปรากฏในยามค่ำคืน นอกจากนี้ยังมีสิ่งต้องห้ามที่ถูกเล่าต่อกันมา ก็คือห้ามนำสิ่งของใดๆออกจากปราสาท เพราะจะนำพาความโชคร้ายมาสู่ผู้ที่ฝ่าฝืน ผู้ที่เคยขโมยสิ่งของจากปราสาทนั้นออกไปมักจะประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และต้องรีบนำกลับมาคืนที่ปราสาทดังกล่าวทุกครั้ง แม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไป แต่ตำนานคำสาปปราสาทตาควาย ยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวบ้าน และกลายเป็นเรื่องเล่าที่สร้างความหวาดกลัวและความสนใจให้กับผู้ที่ฟังได้ บางคนเชื่อว่าเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่บางคนก็ยืนยันว่าเคยพบเจอสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ เรื่องราวของปราสาทตาควายยังเป็นที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในปราสาทแห่งนี้ และเป็นที่น่าค้นหาของนักท่องเที่ยวและนักสำรวจทางโบราณคดีอีกมากมาย ก็ได้ฟังกันไปแล้วนะคะ เรื่องราวของคำสาปปราสาทตาควาย หากชื่นชอบคลิปและเรื่องราวสาระดีๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไป ครูปุ๊กศิริรัตน์สวัสดีค่ะ